เหตุผลที่ควรเปิด Xiao เพราะว่า Xiao มี gameplay ที่เท่ที่สุดในเกม หลังฟารุซานเข้าเกมมาตัวละครหนึ่งที่ได้รับ buff ไปด้วย นั่นก็คือ Xiao ครับ Xiao เป็นตัวละครที่ทำให้ผมมาเล่นเกม Genshin Impact ด้วย mechanic ที่เท่และโดดเด่นของเขา ความสามารถในการทะยานขึ้นไปบนฟ้า แล้วทุ่มลงมาบนพื้นดิน พร้อมเลข damage สีเขียว มันเป็นอะไรที่ดึงดูดตาของผมมากสมัยที่ผมยังไม่ได้มาเล่นเกมนี้ครับ โดยความสามารถของ Xiao เนี่ยก็คือความสามารถในการแบกเพื่อนหลังจากที่เขามีโล่ แล้วก็หลังจากการที่เขามี buff นะครับ ยิ่งตอนนี้มี buff อย่างฟารูซานเนี่ย คือเขาสามารถแทงได้แรงยังขึ้นแสนได้นะครับผมถ้าคุณปั้นแบบถึงสุดถึงทางของเขาแล้วนะครับ โดยถ้าคุณมี ซี หนึ่ง ของเขาเนี่ยเขายังสามารถแบตเตอรี่ของเพื่อนได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ แต่ ซี หนึ่ง เนี่ยไม่จำเป็นนะครับผม อ่ามันแค่ช่วยให้เล่นสบายเล่นง่ายขึ้นเฉยๆครับ แล้วนี่ก็ถ้ามันเป็น เอ โอ อี อะไรนี้เนี่ย Xiao อะครับเขาก็จะสามารถแทงมอนแบบเป็นวงกว้างได้เลยครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นมอนประเภทบอสเนี่ยผมแนะนำให้กระโดดขึ้นไประดับหัวนะครับ เพราะว่ามันจะมี damage สองฮิตครับ เล็งที่หัวมอนไว้นะครับ อย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้แทงแค่แสนกว่านะครับ เรามี ห้าหมื่น ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็มีเห็นไหมหกหมื่นกับแสน Xiao เป็นตัวละครที่แบบผมสมัยยังเป็นผู้เล่นใหม่แล้ว เวลาต้องการจะเล่นปิดสมองทุกวันนี้ผมก็ยังคงพก Xiao มาอยู่ครับสำหรับสุดยอด Xiao ผมแนะนำให้อัพ talent การตีปกติมาก่อน เสริม damage การกระโดดทุ่มโจมตีรวมถึงการตีปกติและชาร์จตีอย่างคุ้มค่าต้องเป็น talent นี้เท่านั้นครับ ต่อมาอัพเลเวล ulti ตามครับ skill ulti ของ Xiao เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage โบนัสให้กับ Xiao ครับ การเล่นที่ดีของ Xiao เนี่ยเรามักแปลงร่างตลอดเวลา talent นี้จะไปเสริม damage การทุ่มโจมตีรวมถึงการตีปกติแล้วก็ชาร์จตีหลังแปลงร่างครับ คุ้มรองลงมาจาก talent การตีปกติครับ ท้ายที่สุดเนี่ย Lemniscatic Wind Cycling นะครับ หรือว่าปั่นจักรยานบนพายุหมุนนะครับ อันนี้ผมมั่วนะครับ skill นี้อัพหลังสุดครับ มันมีความสามารถในการผลิตพลังงานธาตุลมครับ แล้วยังคงมี damage อีกด้วยครับ ยิ่งกดกันติดๆเนี่ย ภายใน เจ็ด วิถ้ากดไม่ห่างเกินนั้นเนี่ย มันก็จะได้ damage เสริมมาอีกครับ skill นี้จะนิยมกดก่อน Xiao เข้าโหมด ulti หรือเวลาต้องการปั๊มพลังงานให้เพื่อน หรือการปิดห้องครับ talent ที่ สี่ ยิ่งเราอยู่ในโหมดสวมหน้ากาก ulti นานเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับ damage โบนัสมากขึ้น สรุปคือช่วงท้าย ulti เนี่ยเราจะตีแรงมากขึ้น ท้ายที่สุด passive ต้านแรงโน้มถ่วง เท่เลยไหมครับ มันคือปีนเขาเหนื่อยน้อยลง ซี หนึ่ง ของ Xiao จะช่วยทำให้เริ่มห้องเราสามารถ dash หรือว่ากด E ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เพิ่มสต็อกเก็บ skill E เนี่ยให้มากขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ จาก สอง ครั้งกลายเป็นเก็บได้ สาม ครั้ง ซี สอง จะช่วยเพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงานของเขา ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เขาไม่ได้ยืนอยู่บนสนามนะครับ จะได้ใช้ก็ต่อเมื่อตัวเขาเองเนี่ยไปแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆเขาซึ่งไม่จำเป็นนะ ซี สาม เพิ่ม damage skill E ของเขาซึ่งไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นไม่จำเป็นครับ ต่อมา ซี สี่ ของ Xiao เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่เพิ่ม Def ครับ ยังคงเป็นกลุ่มดาวปริศนานะครับ กลุ่มดาว ห้า เนี่ยเพิ่มเลเวล skill ulti สามเวลด้วยกันครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่า scaling ของ ulti เนี่ยต่อเวลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีผลครับ กลุ่มดาว หก ของ Xiao เวลาเจอมอนเดี่ยวจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ เพราะขั้นต่ำต้องมีมอน สอง ตัวนะ กระโดดทุ่มให้โดนมอนขั้นต่ำสองตัวแล้วจะสามารถใช้ skill E ของ Xiao ได้ฟรีนะครับภายใน หนึ่ง วินะครับ ก็ประมาณ สาม ทีนั่นเอง เป็นกลุ่มดาวที่ตอนออกมาใหม่ๆ คนเข้าใจผิดเยอะมากว่ากลุ่มดาวนี้เนี่ยมันโกงนะครับ ความจริงคือมันเท่ แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็มีเงื่อนไขเยอะ พอสมควรก็เลยเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ได้จำเป็นนะครับ มีก็ดีเฉยๆ ถ้าให้ผมเลือกใหม่ได้ผมเลือก ซี ศูนย์ พอครับ Xiao เป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาวอะไรเลย ก็เก่งแล้วก็แบกทีมได้ครับ มีความคล่องแคล่วในการสำรวจโลกพอตัวครับ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันไม่ได้ถึงขั้นระดับที่สบายเท่าสกาลามุชนะครับ แล้วก็คาซึฮะหรือว่ายี่หลานซายูด้านการสำรวจโลกนะครับ ทีมของ Xiao เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวโล่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ตัว heal นะครับ ถ้าคุณต้องการ หรือตัวละครที่ช่วย buff damage ของ Xiao ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ Xiao เป็น hyper carry เห็นแก่ตัวที่ต้องบอกว่าให้เพื่อนนะครับ โยนทุกอย่างให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาแบกให้เองนะครับผม Xiao ถ้าปั้นเสร็จจริงๆ เป็นตัวละครที่แรงของมันอยู่แล้ว แต่สมัยนี้เนี่ยเขาแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าเขามีฟารูซานนะครับ ฟารูซานเป็นหนึ่งใน support ที่ดีที่สุดของ Xiao ในตอนนี้นะครับ มีค่ายิ่งกว่ากลุ่มดาวของ Xiao ครับ หาให้ได้สักอย่างน้อย ซี สอง ฟารูซานเนี่ย Xiao คุณจะชีวิตดีขึ้นมาก แล้วก็จะชีวิตดีสุดๆเลยนะครับที่ ซี หก ฟารูซานครับ ส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยมันมีประเด็นมานานว่าโฮมะหรือหอกเขียวนะครับ หอกเขียวอย่างหนึ่งที่ให้ก็คือแฟชั่นนะครับ เวลาตีครบเนี่ยมันเท่มากนะครับ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เรืองแสงด้วยนะครับ แถมสีกับดีไซน์รูปลักษณ์ของหอกเนี่ยเข้ากับ Xiao ได้อย่างดีอีกด้วยครับ ส่วนในแง่การใช้งานเนี่ยจากที่ผมได้ทดสอบดูนะครับผม ถ้าสมมุติว่าค่า stat เนี่ยเท่าๆกันเลย ถ้าคุณทำได้ถึง crit rate แปดสิบ เก้าสิบ มันจะขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยมี artifact ชุดไหนที่เหมาะกับหอกนั้นๆมากกว่าครับ แต่ถ้าเป็นเคสที่ Xiao สามารถเก็บ stack หอกเขียวได้ก่อนเนี่ย หอกเขียวก็คงจะดีกว่า หรือว่ามันก็ยังคงเท่าๆกันอยู่ดีกับโฮมะนะครับ ตัวเลือกสี่ดาวเนี่ย ถ้าคุณมีงบเติม บี พี หน่อยก็ไม่ต้องเปิดหอกเขียวก็ได้ครับ เปิดเป็น Deathmatch นะครับจาก บี พี อันนี้ดีมากนะครับ ถ้าให้ผมกลับไปเริ่มเล่นใหม่ได้เนี่ย ผมเปิด Xiao ซี ศูนย์ แล้วเล่นคู่ Deathmatch เนี่ย ผมคงไม่เปิดหอกเขียวหรือโฮมะแล้วนะครับ หอกเขียวผมรู้สึกว่าไม่ใช่หอกที่ยืดหยุ่นขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้คุ้มเงินขนาดนั้นนะครับ ส่วนโฮมะเนี่ยมันมีโอกาสที่หอก crit damage แปดสิบแปด จะออกมาได้ในเกมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เนาะ ตอนนี้ถ้าผมตายแล้วเกิดใหม่ได้ ผมก็จะเลือกรอหอกที่ดีกว่านี้นะครับ เราสามารถใช้ Black Cliff Pole ไปแทนก่อน หอกไหนก็ตามที่ให้ค่า Crit Dam Crit Rate หรือว่า Attack เนี่ย Xiao ใช้ได้ดีหมดครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีตัวเลือกอื่นอะไรเลยเนี่ย ก็คงเป็น Lithic Spear ครับผม พวก Attack อะไรพวกนี้เนี่ย ให้มันความสำคัญมาหลังจากพวก Crit Rate Crit Dam นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ฟาร์มมา สอง ปีนะครับของผมเอง ต่อมาแนะนำเรื่อง Artifact นะครับ สอง Emblem สอง กลา หรือว่า สอง กลา สอง ลมนะครับ หรือว่า สอง กลา สอง ชิเมะก็ได้เหมือนกัน ถ้วยเป็นถ้วยบัวลมจะดีสุดรองลงมา ถ้าไม่มีจริงๆก็ถ้วย Attack ได้ครับ Xiao เป็นตัวละครที่มี Base Attack สูงนะครับ มาเลยใช้ถ้วย Attack ได้ ค่าฟื้นฟูพลังงานขึ้นอยู่กับทีมจุดประสงค์ แล้วก็ความสามารถในการปั๊มแบตของคุณครับ Artifact เซตประจำตัวของ Xiao เนี่ยมีก็ดีครับ แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่จำเป็น ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าแล้วมี Artifact ที่ดีอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ไปฟาร์มใหม่ เพราะมันใช้เวลานานครับ Xiao เป็นตัวละครที่มองหา crit dam crit rate damage bonus ธาตุลม Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานครับ นั่นหมายความว่า flag สองเซตนะครับของ Scaramouche เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์การเล่นของผมกันเผื่อคุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมใช้ฟาโบเนียสนะครับช่วยปั๊มแบตให้ Xiao แล้ว E แค่ สอง ทีนะครับ ต่อให้มี ซี หนึ่ง เพราะว่าผมต้องการจะเก็บสกิล E ไว้ใช้ตอนหลังมากกว่าครับ แบตเตอรี่มันเพียงพอแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันล้นไปกว่านั้นครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการกระโดดแทงหัวมอนนะครับ แล้วก็ปั๊มแบตให้ฟารูซานแล้วค่อย E ให้โทมะนะครับ อันนี้จะเป็นการเตรียมการไปห้องหน้าวางวงเบนเนตตรงนี้ให้มีพื้นที่เผื่อ Xiao E พุ่งตรงนี้ด้วยครับ เก็บรายละเอียดด้วยการกระโดดทุ่มโจมตีครั้งเดียวพอแล้วแค่ตีปกติพอครับ เลือดมอนเนี่ยมันเหลือน้อยนิดมาก เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลากระโดดขึ้นไปแล้วทำ damage ชุดใหญ่เราแค่สะกิดมันก็ตายแล้ว ถ้า damage ของคุณไม่พอคุณสามารถกระโดดแทงเพิ่มได้ครับ เพราะว่า Xiao เป็นตัวละครที่มีระยะเวลา ulti นานมากครับ ในเคสมอนหมู่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยกระโดดแทงไปเลยไม่ต้องทำ เอ็น หนึ่ง ซี เจ พี นะครับ เพราะว่าเราเน้นให้โดนหลายตัว เอ็น หนึ่ง ซี เจ พี เนี่ยไว้สำหรับมอนเดี่ยวซะมากกว่านะครับ ถ้าลงลึกไปอีกมันจะมีเคสมากขึ้นแต่เราเอาเท่านี้ก่อนครับ E Xiao เก็บระยะนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินเพราะว่า E เนี่ยมันให้ทั้งระยะนะครับ แล้วก็ให้ทั้ง damage ด้วยกด E เก็บระยะได้ ในห้องที่เราต้องการปิด rotation เนี่ยเราสามารถ E dash ตบสวยๆ เท่ๆได้ครับ ไม่ต้องกระโดดก็ได้แต่ผมโดดเพราะมันเท่ ส่วนเรื่องทีมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวละครที่ทำให้ Xiao คุณไม่ตายก่อนหนึ่งนะครับ นั่นคือตัวละครโล่หรือตัวละครที่ heal ได้ครับ ตัวละครโล่อย่างจงหลีโทมะนะครับ หรือโล่อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ตาย ถ้าตัวละครโล่นั้นๆเนี่ยมันเสริม damage ของ Xiao คุณได้ด้วยก็เป็นการดีครับ ถ้าโล่หนาพอหรือว่าคุณไม่โดนตีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมี heal ก็ได้ แต่ในเคสที่บางทีมันมีอะไรทะลุโล่มาได้เนี่ย ตัวละครที่ heal ได้อย่างจีนนะครับ หรืออะไรก็ตามชีชี บาบาร่านะครับที่ heal ได้เนี่ยก็สามารถนำมาช่วย heal เฉพาะกิจเฉพาะทางได้เหมือนกันครับ ถ้าตัว heal นั้นแถม buff ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นไปอีก เช่นเบนเน็ตเป็นต้นนะครับ ยิ่งคุณชำนาญ Xiao เท่าไหร่ ความจำเป็นของการมีตัวละคร heal แล้วก็ตัวละครโล่นะครับในปาร์ตี้ก็จะยิ่งลดลงครับ เพราะว่า Xiao เขามี mechanic ในการกระโดดทุ่มลงแล้ว stagger มอนหรือว่าเด้งมอนให้ไม่สามารถตีเราได้ด้วย มอนหลายประเภทเนี่ยสามารถโดน Xiao เด้งได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ประเภทมอนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณชำนาญระดับหนึ่งนะครับ คุณสามารถกะเวลากระโดดของเขากับจังหวะที่มอนตีเนี่ยกระโดดหลบแล้วก็ตีไปด้วยพร้อมกันได้นะครับ ต่อมาเป็นทางเลือกแบตเตอรี่คุณครับ จะมีทางเลือกดีๆก็พวกซูโครสนะครับ หรือเวนติที่ยังไม่ได้อัพเวลนะครับ ดีกับ Xiao นะ แต่ถ้าเวนติอัพเวลแล้วเนี่ยผมไม่ได้แนะนำให้มาเล่นกับ Xiao เท่าไหร่ เพราะมันจะยกมอนสูง Xiao กระโดดทุ่มลง โดนพื้นแต่ไม่โดนมอนที่ลอยอยู่นะครับ หรือถ้าโดนก็โดนไม่กี่ตัวนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะเล่นเวนติอัพเวลกับ Xiao เรื่องเวนติอัพเวลเนี่ยผมมีได้พูดในช่องไว้แล้วนะครับ หลังจากการทดสอบแล้วเนี่ย ผมเห็นได้ชัดเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยถ้าอยากอัพเวลเนี่ยต้องศึกษาดีๆนะครับ ต่อมาตัวละครที่มีความสามารถในการแบตเตอรี่ให้ Xiao ได้อย่างดีก็เป็นฟารูซานครับ หรือตัวละครอีกหลายๆตัวเลยนะครับ เพียงแค่คุณถืออาวุธฟาโวเนียสครับ อาวุธฟาโวเนียสเป็นอาวุธสี่ดาวที่ดีกว่าอาวุธห้าดาวในหลายๆเคส เวลาที่คุณต้องการพลังงาน เพราะว่ามันผลิตพลังงานธาตุสีขาวให้ตัวละครในทีมของคุณเนี่ยสามารถวน skill ที่สำคัญได้ครับ อาวุธฟาโวเนียสคือเพื่อนรักของคุณในเกมนี้ครับ ต่อมาเนี่ยที่สำคัญสำหรับ Xiao อย่างหนึ่งนะครับ เป็นเหมือน luxury เลยก็คือพวกตัวที่ buff damage ของ Xiao ครับ แน่นอนครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ก็คงเป็นฟารูซานครับ ฟารูซานเนี่ย buff damage โบนัสธาตุลมนะครับ ที่ถึงแม้จะบอกว่า Xiao เนี่ยมันมี damage โบนัสมาจากการกด ulti อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเสริม damage โบนัสแบบค่อยๆเสริมทีละนิดทีละนิดเนี่ย การเสริมเป็นก้อนเนี่ยยังคงสำคัญนะครับสำหรับการกด ulti ช่วงแรกนะครับ หรือแม้แต่ช่วงท้ายเนี่ยยิ่งมียิ่งดีครับหนำซ้ำฟารูซานยังให้การเจาะเกราะธาตุลม แล้วก็โบนัส crit damage สำหรับ damage ลมนะครับที่ Xiao ทำอีกด้วย ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำการเล่น Xiao นะครับผม ถ้าคุณดูไกด์ได้ถึงตอนนี้เนี่ยคุณสุดยอดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผมเองมานั่งดูไกด์อะไรแบบนี้เนี่ย อย่างช่วงนี้ผมติดบอร์ดเกมอยู่เนี่ย ไกด์สี่นาที ห้านาทีผมก็คิดว่ามันกระชับดีแล้ว ถ้าไกด์สิบนาทีเนี่ยคือถือว่านานอยู่สำหรับไกด์นะครับ ตอนแรกไกด์นี้เนี่ยจะมีความยาว ห้า นาทีนะครับ แต่ไปไปมาๆเนี่ยมันล่อไป สิบ นาทีได้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีประเด็นที่อยากพูดเกี่ยวกับ Xiao นะครับ หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ ไกด์นี้จะเป็นไกด์ Xiao สุดท้ายจากช่องผมครับ โอเค ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็สามารถ support ช่องโดยการกดเข้ามาดูนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปนะครับ ถ้าดีหน่อยก็แถมไลค์นะครับ ถ้าดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็แถม subscribe ให้มันก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมมากทีเดียวครับ โอเค ถึงตรงนี้ผมต้องขายสปอนเซอร์ของผมแล้วนะครับ เพื่อความอยู่รอดของช่อง MekkarahShop เป็นร้านเติมเกม Genshin ที่ผมเติม ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มี rate ราคาดีสำหรับการเติมไม่ว่าจะมากหรือน้อยครับ นอกจากนี้ผมยังมีบริการนะครับ สอนหนังสือนะครับ สอนเขียน essay ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการจะพัฒนาการเขียน essay ภาษาอังกฤษของคุณเนี่ย ผมช่วยสอนคุณได้นะครับ ผมรับจ้างเขียนเองด้วยนะ แต่ว่าผมอยากสอนมากกว่าถ้าให้เลือกทั้งสองอย่างนะครับ หากสนใจใช้บริการด้านนี้ก็สามารถติดต่อได้ทางเฟซนะครับ ลิงก์จะอยู่ใน Linktree นะครับ แล้วก็ใน Linktree นั้นเนี่ย มันจะมีลิงก์ไปพวก TikTok ของผมหรือเฟซด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนเทนต์ YouTube ของเราเนี่ยจะเป็นการเพิ่มคุณภาพไปกับคลิปแต่ละคลิปทำให้ลงไม่บ่อยเท่าเดิมนะครับ YouTube เนี่ยผมอยากจะเน้นเป็นคลิปที่มีระยะเวลายาวขึ้นมากกว่าครับ ไม่ใช่ว่า TikTok หรือว่า Facebook มันลงไม่มีคุณภาพนะ คุณภาพช่องเราเนี่ยมันสุด สุดยอดไปเลย แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้กันไปเต็มแม็กแล้ว MidnightMax ลาไปก่อน สวัสดีครับ